Trap Member ของเราในเดือนนี้นะผมขอบคุณคุณพจน์พิสนภูมาผมคุณ Resident Evil สถานอาศัยแห่งความชั่วร้าย คุณสตาร์เวเดอร์ธีรพัฒน์นะผมที่สนับสนุนช่องเราในเดือนนี้ครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ VFT by TRAP Channel ผมในคลิป Vanguard Zero วันนี้นะครับนะ ในตอนที่อัดเนี่ยนะครับเราก็เดินทางมาถึง deck สุดท้ายนะครับของเดือนนี้ที่นำมารีวิวกันแล้วนะครับนะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะลงคลิปนี้ก่อนหรือหลังนะครับแค่นั้นเองนะครับผมในอันนี้เป็น deck ที่รอคอยมากๆ แล้วก็มีของของ deck นี้ก่อนหน้านี้เยอะมากๆนะครับนะแต่ก็เปิดปุ๊บก็แห้วครับนะได้ไม่ครบสักทีนะครับผมนะก็คือ Great Nature นั่นเองนะครับผมนะโอเค Great Nature ในภาคนี้ครับออกตัว Reverse มานะครับผมนะซึ่งจริงๆอ่ะมันไม่ได้สำคัญอยู่ที่ตัว Reverse หรอกมันสำคัญที่ Chatnoir นะครับผมนะอ่ะไปดูอะไรแล้วกันนะครับเอ่อ deck Great Nature ครับนะก็จะ เป็นรีมันจะบอกว่า reverse ก็ไม่ได้ break ride แล้วกันนะครับนะคือต้องบอกก่อนว่า ต้องบอกเลยอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับว่าตัวจริงๆอ่ะตัว deck เนี้ยเราอยากทำให้มันเป็น reverse จัดจัดอยู่แต่ว่าเอาจริงๆ อันที่เก่งก็คือ break ride แล้วก็ในส่วนของการ์ดใน Vanguard Zero เนี่ยมันมีเร็วพออ่าไม่ใช่เร็วพอโพลาริสที่เปลี่ยนเทคมันก็เลยสนุกเข้าไปกันใหญ่ในการแบบจะเล่น deck นี้นะครับผมนะแล้วก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ทำให้ตัว deck ด้วยองค์ประกอบต่างๆ นานาทั้งหมดอ่ะคือแม้กระทั่งในเรื่องของ mechanic ในการเล่นที่มันเปลี่ยนนู่นนี่นั่นที่มันเปลี่ยนในอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ deck มันอ่ะเออ reverse มันตกน้ำตายเฉยเลยนะครับนะโอเคอ่ะมาเริ่มเลยกันตัวเริ่มครับนกแก้วยัดครับผมยัดแล้วก็ชี้หนึ่งตัวถ้าตัวนั้นตายตอนจบ turn จั่วหนึ่งใบนั่นเองนะครับ Cable Chief ครับผมหรือว่า พี จี ครับแต่อันนี้ค่อนข้างดีนะมันเป็น พี จี ใหม่มาให้เลยนะครับผมซึ่งเอ่อมันชื่อเดียวกับตัวเก่าก็คือ Cable Chief นั่นแหละนะครับแต่ว่าคือมันก็คือตัวใหม่ที่การ์ดไอ้นี่นะครับต้องบอกก่อนว่าเอ่อ Great Nature จริงๆอ่ะมันไม่ได้มีอ่า พี จี ในช่วงของกลางๆยุคอย่างเงี้ยมันต้องใช้ Cable Chief ร่างแรกแต่ว่าอันนี้คือเขาใจดีเขาออกมาให้อีกใบหนึ่งได้ใช้อารมณ์เหมือนแกนบูนั่นแหละถ้าใครรู้ไอ้ผีอ้วนๆของแกนบูนั่นก็คือออกมาตอนภาค G นะครับ Soul Blast สองตัวหนึ่งครับผมอันนี้เป็นตัวไว้เติมมือนะครับแล้วก็สล็อตครับตาย Soul Blast หนึ่งหงาย dam สองนะครับอ่าเป็ดครับชี้หนึ่งตัวตอนจบ turn ตายจั่วนะครับแล้วก็เสือครับสองใบนะครับผม Monoculus Tiger นั่นเอง มาที่เกรดสองครับแมวครับแมคคอเดียนอ่าเมโลดิก้าแคทนะครับผมชื่อแมงจำยากที่หายแต่ละตัว อูดครับผมสองใบนะครับผมตีฮิตอะไรก็ได้จั่วเอ่อบีโนคิวลัสไทเกอร์ครับตัวเสือตีอะไรก็ได้นะครับบวก สี่พัน ให้ rear guard ตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็ จบ turn ตาย สุดท้ายเป็นแฮมซูเกะครับใส่สามใบซึ่งอย่างที่บอกครับ ไอเนี่ยมันก็ถูกเปลี่ยนเทค นะมันก็เลยแบบเออน่าเล่นนะครับแล้วก็ ชานัวนะครับผมนะชานัวครับมันเทคมันก็ค่อนข้างจะเหมือนเดิมแต่ว่าทีเนี้ยมันจะมีเทคเพิ่มขึ้นมาตรงบอกว่าอ่า เมื่อ เมื่อ unit เราโจเมื่อเมื่อ unit เราโจมตีนะครับผม vanguard นะครับเลือก rear guard หนึ่งใบบวก สี่พัน จนจบ turn นะครับผมแล้วก็จบ turn นะครับจั่วก่อนแล้วก็ retire โดนทิ้งแล้วก็โจมตี van บวก สามพัน ก็คือทุกครั้งที่มีการโจมตี vanguard คือ text มันไม่ได้เปลี่ยนอะไรหรอกนะครับแต่ว่ามันสามารถสแปมได้เพราะว่าในส่วนของโพลาริสเนี่ยเมื่อก่อนมันยืนหมื่นเดียวแต่เนี้ยมันยืนหมื่นหนึ่งยืนหมื่นหนึ่งไม่พอมันเหลือ counter blast หนึ่งจับ stand อีกนะครับนะตีกันโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเลยนะครับผมแล้วก็มีไอตัวเนี้ยเร็วผ่าน reverse ก็เลยเป็นหมันนะครับเราเลยใส่แม่งใบเดียวเลยนะครับผมซึ่งเร็วผ่าน reverse ดีนะไม่ใช่ไม่ดีแต่ว่าแค่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ย โพลาริสกับ ชานัวเก่งกว่านะครับนะแล้วก็สุดท้ายครับไก่ครับผมอ่า voice นะครับผม White Chicken นะครับนะอันนี้ก็เอามายืนได้นะครับแล้วก็ใส่เป็นฮิวให้มันก็ได้นะครับโอเควิธีการเล่นนะครับผมวิธีการเล่น deck นี้คือให้ perfect จริงๆขึ้นเป็นชานัวนะครับก็ต้นเกมเนี่ยไม่มีอะไรมากเลยถ้า ride ขึ้นมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับผมเกสองก็เล่นได้แล้วนะครับถ้ามีพวกอ่าเอาสามารถเอานกอ่า van ยืนเป็นโมโนคิลัสก็ได้นะครับผมแล้วก็ยืนแฮมซูเกะไว้ rear ก็ได้นะครับเอานกแก้วยัดแฮมซูเกะครับผมเป็ดชี้แฮมซูเกะไปเลยนะครับตีเอาบิโนคิลัสเนี่ยชี้แฮมซูเกะไปครับสุดท้ายเอาแฮมซูเกะตีจบ turn แฮมซูเกะตายครับใช้ text แฮมซูเกะ counter blast หนึ่งครับผม search ของมันอีกสองตัวเราก็จะมีตัวเสพใน turn หน้าและ turn นี้ยอมเจ็บตัวนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ได้จั่วอีกสองใบจากนกแก้วไอ้ตัวนี้คือเนี่ยจบแล้วต้นเกมนะครับต่อมาครับผมก็ถ้า ride ขึ้นเกรดสามได้ก็เป็นชานัวอย่างที่รู้ทุกคนรู้กันพอเป็นชานัวเสร็จปุ๊บนะครับก็จริงๆไม่ต้องเล่นอะไรเยอะก็ได้ครับนะก็รอให้เขาตีอัดขึ้น limit break สี่ไปเลยก็ได้หรือถ้าจะตีจริงๆนะครับผมก็อ่าอย่างพวกเอาพวกแฮมซูเกะอะไรเงี้ยมากาไปก่อนหรือว่าจะเอาพวกอ่าเนี่ยแมวพวกเนี้ยนะครับลงมา soul blast สองจั่วไปก่อนอะไรเงี้ยก็เล่นตามเกมไปเรื่อยๆแหละนะครับไม่เสียหายอะไรมากพอในถึงในช่วง break ride เลยเราข้ามไปช่วง break ride เลยนะเพราะว่าอ่าเทคนิคต่างๆมันจะไหลมาในช่วง break ride เยอะนะครับให้เบรกด้วยโพลาริสนะครับถามว่าพี่ ทำไมไปเบรกด้วยโพลาริสอย่างที่บอกครับไอเรื่องของการแก้เทคนี่แหละที่แม่งแจ่มนะครับนะมันจับ rear งัดขึ้นมาได้ครับจริงๆอ่ะยิ่งเกมเนี้ยมี wave ยิ่งเยอะเท่าไหร่นะครับและพลังยิ่งสูงเท่าไหร่มันก็จะยิ่งเล่นง่ายเท่านั้นเพราะว่ายิ่งตีเพดานมันยิ่งสูงและตอนแรกเราต้องตีตัดเสพก่อนด้วยนั่นเองนะครับนะพอเราเบรกปุ๊บนะครับผมวิธีการ set board นะครับให้เซตเป็นอย่างนี้ข้างหนึ่งเป็นบิโนคิวลัสนะครับอันนี้คือ perfect board นะข้างหนึ่งเป็นบิโนคิวลัสนะครับผมจะต่อ boost หรือไม่ต่อ boost ก็ได้นะครับผมนะถ้าจะต่อ boost ก็คือเอาเป็ดลงมาชี้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันอีกข้างหนึ่งเป็นไก่นะครับเป็นไก่เกรดสามถือว่า perfect เลยนะครับและทีเนี้ยข้างหลังไก่จะ ชี้สล็อตก็ได้นะครับผมเอาเอาขออภัยจะเอาสล็อตไปต่อหลังไก่ก็ได้นะครับหลังบิโนคิวรัสจะเป็นเป็ดก็ได้นะครับเอาเป็ดเนี่ยชี้ไก่นะครับผมเอาเป็ดนี่นะชี้ไก่ตัวนี้เออมันจะฟังยากนิดนึงนะนะครับเสร็จปุ๊บด้วยความที่ว่าเราเบรกมาใช่ไหมเราสั่งบิโนคิวรัสตีครับอาจจะต้องตัดเสพก่อนนะตัดเสพปุ๊บ ตัดปั้งเสพมันจะชี้อ่าเอาบิโนคิวลัสชี้ไก่อ่าปุ๊บนะครับแล้วก็เอาไก่อ่ะไปตี rear เขาอีกทีหนึ่งนะครับซึ่ง อ่ามันเป็นการตัดเสพก่อนนะครับตีปั้งเข้าไปตัดเสพปุ๊บอ่าตัวนั้นตายแต่ว่าไก่ตอนที่ตีไก่ยังไม่ต้อง boost นะนะครับแล้วก็เอาชานัวโจมตีครับเอา van โจมตี van โจมตีปุ๊บ text ของ van จะเริ่มนะครับผมก็คือ text break ride เนี่ยนะครับเพราะว่าเราเบรกเป็นโพลาริสไปแล้วเราชี้ สี่พัน นะครับผมให้กับไก่ นะครับหรือจริงๆอ่ะอ่าจะชี้ลงหลังก็ได้แต่มันไม่มีปัญหาหรอกชี้ไก่ไปเลยแล้วก็ใช้ text โพลาริสครับ counter blast หนึ่งชี้ สี่พัน อัดเข้าไปไก่อีกทีหนึ่งไก่ตอนนี้มันบวกพลังมาสาม สามรอบแล้วนะครับนะสามรอบแล้วนะแล้วก็จะ stand ขึ้นมานะครับผมสุดท้ายก็ อ่าตีถ้าได้ stand กลับขึ้นมาก็โยน stand ให้กับบีโนคิวลัสก็ได้นะครับผมนะแล้วก็สุดท้ายก็ถ้าไม่ได้อะไรก็สามารถได้ดอหรืออะไรอย่างเงี้ยก็โยนให้ไก่ไปเลยก็ได้นะครับถ้าเกิดได้ stand ขึ้นมานะครับก็เอาบีโนคิวลัสตี van ไปเฉยๆถึงจะฮิตไม่ฮิตไม่เป็นไรนะครับผมแล้วก็เอาไอ้พลัง สี่พัน น่ะ ของบีโนคิวลัสเองชี้ไก่แล้วก็มันจะได้ สี่พัน เมื่อมันโจมตี van ถ้า text ของจากจากชานัวชี้ไก่อันนี้ชี้ไก่ไปห้าครั้งแล้วนะนะครับผมและสุดท้ายเอาไก่ ต่อ boost ด้วยสล็อตอย่างที่เราบอกไปนะครับตีขึ้นไปมันจะมีบวกอีก สี่พัน อีกทีนึงนะครับผมจากเทคของอ่า อันนี้คือตี van นะ text ของชานัวมันจะชี้ทั้งหมดหกครั้งหกครั้งมันอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน นะครับอ่าพลังมัน หนึ่งหมื่นหกพัน สองหมื่นสี่พัน เป็น สี่หมื่น นะครับผมโอ้โหแม่งไต่ step ขึ้นเป็น สี่หมื่น พอไต่ step ขึ้นเป็น สี่หมื่น ปุ๊บตีนะครับผมอ่ะจบ turn ไก่จะตายครับใช้เทคอะไรก่อนมันจะมีเทคอะไรเริ่มบ้างสมมุติเรามีเป็ดด้วยอย่างที่เราบอกเอาเป็ดไปชี้ไก่อยู่แล้วมีสล็อตด้วยอะไรอย่างเงี้ยตัวในตายใน turn นี้จะมีทั้งหมดสองตัวก็คือไก่กับสล็อตนะครับจะตายนะครับผมนะอันดับแรกครับ ใช้อ่าให้ไก่ตายและใช้ skill ของไก่ก่อนนะครับซึ่งไก่เองเวลาตายใช้ skill counter blast หนึ่งครับมันจะหาเมโลเดียนแคทคืนมาหาเมโลเดียนแคทคืนมาทำไม turn นั้นเราต้องเอาตัวเนี้ยมาเสพนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราตายแทนนะครับผมนะคือไอ้ skill คู่เนี้ยใครที่เล่นแกสเนอยู่เราจะรู้อยู่แล้วว่ามันใช้อย่างได้นะครับผมแล้วก็จะได้จั่วนะครับผมจาก van ตีหนึ่งใบจากบีโนคิวลัสตีหนึ่งใบจากตัวมันตีอีกหนึ่งใบนะครับผมทั้งหมดจะได้จั่วสามใบแล้วก็จากเป็ดอีกหนึ่งใบเป็นสี่ใบ turn นี้คือแม่งจั่วสี่ใบนะครับตายทีเดียวจั่วสี่ใบ search เกรดสองด้วยนะครับแล้วก็สุดท้าย text ของสล็อตครับเมื่อตาย soul blast หนึ่งหงาย dam ขึ้นอีกสองครับนะไอเทคที่เราใช้ไก่ไปเทคที่เราใช้โพลาริสไปอะไรเงี้ยได้คอร์สคืนหมดนั่นเองครับซึ่งตอนนี้มันเล่นง่ายมากๆครับผมแค่เอาแค่นี้เลยนะครับนะก็ ถือว่าเป็นลูกเล่นหนึ่งที่ออกมาช่วยเสริมอ่ะในตอนนี้ได้ดีมากๆ Great Nature นะครับ deck มันไม่อาจจะไม่มีตัวยิงไม่มีตัวตัดก็จริงนะ แต่ว่าคือตรงนี้มันก็ช่วยได้เยอะแล้ว ข้อควรระวังของ deck นี้นะครับนะคือจริงๆระวังแค่เรื่องของมือหมดแค่นั้นเอง เพราะว่ามันจั่วหนักพอสมควรนะครับ เราเลยใส่จั่วแค่ห้า stand สี่นะครับถามว่าพี่ทำไมไม่ใส่คีล่ะนะครับคือจริงๆอ่ะการใส่คีอ่ะมันจะทำให้ดันพลังเร็วเกินเกินไปนะครับบางตัวมันแบบเหมือนปั๊มพลังมาแล้วตายฟรี feel จะประมาณนั้น แต่ว่าถ้าเป็น stand trigger เนี่ยมันค่อนข้างมีผลกว่านะครับ อันนี้จากคนที่แบบว่าคอยลองเล่น Great Nature ก่อนหน้านี้มาแล้วรู้สึกว่าคีมันไม่ work จริงๆ เป็น stand ดีกว่านะครับผมโอเค ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe ลืมกดกระดิ่งนะผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราครับ คลิปใหม่ลงปุ๊บได้ดูกันปั๊บนะครับอยากสนับสนุนเราในการทำคอนเทนต์นะผมสามารถสมัครเป็น Trap Member ได้เพียงเดือนสามสิบห้า บาทครับผมนะสนใจสั่งซื้อสินค้าเกี่ยวกับ Vanguard ของเราในภาค V ผมสามารถติดต่อได้เพจ TRAP Shop ลิงก์ใน description ข้างล่างเลย สุดท้ายนี้ผมฝากแฟนเพจเราด้วย VFT by TRAP Channel วันนี้ไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่างๆของช่องเรา สวัสดีครับ